กำลังเปิดนะครับแม่ เดี๋ยวเปิดทีละกล่องไว้ก่อน เดี๋ยวลูกจิจัดสรรว่าเอาไว้ใส่ เดี๋ยวอ่ะเปิดปากมันไว้แบบนี้แหละ เปิดปากมันไว้เอาตัวนี้ เผยไว้กัน โอเค เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวออกกระดาษเลย ตัวนี้สุกวันที่เจ็ด โอเค โอเค เดี๋ยวเขาถ่ายรูป มันจะอยู่ตรงก้นเวลามันเน่า อันนี้สุกวันที่หก โอเค เดี๋ยวในใดลูกค้นเบิ่งทางลุ่มเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวลูกแม่ เดี๋ยวลูกไอ้ส่งให้เบิ่งอีกทีเด้อ ลูกเผยไว้ก่อนเพราะว่ากำลังเคลียร์รังไหมของยายอยู่ ของยายก็สิบสี่กิโล เพิ่นเอามาส่งเมื่อวาน